รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าตัวมันหลวมๆขึ้น ตัวไม่หนักอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกสบายค่ะ สบายขึ้นแล้วก็เบาขึ้น
จะนวดจัดกระดูกนะครับ หมอจะคลายกล้ามเนื้อให้คนไข้ก่อนในการนวดจัดกระดูกนะครับ คนไข้มีอาการปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขานะครับ หมอจะรีดเส้นหลังให้ก่อนนะครับ บางคนอาจจะใช้มือในการกดก็ได้แต่หมอขอใช้ศอกในการรีดเส้นนะครับ มันจะง่ายกว่า แล้วมันจะได้ลงลึกกว่าด้วย เจ็บไหมครับผม <laughs> นอนสบายๆนะครับ คลายกล้ามเนื้อขา สบายไหมครับ อ่า ยืด อืม อาการปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ยครับ เกิดจากกระดูกกระเบนเหน็บ ปกติท่านี้เข่าเราต้องชิดพื้นได้ แต่ของพี่เนี่ยยังเงยขึ้นมานิดนึง โอเคนะ ซึ่งมัน ซึ่งมันบอกว่ากระเบนเหน็บมีปัญหา นวดคลายกล้ามเนื้อเฉยๆ เรายิ่งอายุมาก ถ้าเกิดเราใช้กำลังหลังลุกเนี่ย เราจะปวดหลัง วิธีการลุกคือตะแคงหันข้างแล้วเอามือดันตัวเองลุกขึ้นมา อ่า ถูกต้องครับ ตื่นเช้าขึ้นมาลุกท่านี้นะ โอเคนะ เข้าใจนะ
จัดกระดูกแล้วรู้สึกว่าตัวนี้ที่มันแบบดังกล็อกนี่มันรู้สึกว่าเออตอนแรกก็กังวลมันจะแบบเป็นอะไรไหมไงแต่พอรู้สึกว่าเออพอก้มๆเงยๆรู้สึกว่าเออมันคล่องตัวขึ้นเนี้ยค่ะ ถือว่าดีนะคะอืมดีมากๆเลยค่ะ